เหลืองนะครับสีสวยอย่างนี้ใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะฮะเขียวขี้ม้าครับใส่ล้อใหม่ยางใหม่นะฮะผ่อนเริ่มต้นที่พันบาทนะครับจะทำเป็นสีนะฮะแดงหรือจะเป็นสีน้ำเงินให้ดาวเพียงเก้าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมสวัสดีครับวันนี้เฮียวิทย์เรนโบว์มานะครับรถใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นรถกระบะแนวซิ่งนะครับสีสันนะฮะ บาดตาบาดใจนะฮะเหลืองนะครับสีสวยอย่างนี้ใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะฮะให้ดาวเพียงเก้าบาทขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบพันนะครับเขียวขี้ม้าครับใส่ล้อใหม่ยางใหม่นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับหรือจะเป็นสี่ประตู Blue Power นะครับรุ่นนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีทุกสีทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณนะครับ เก้าพัน กว่าบาทนะครับนะฮะแต่ได้ล้อใหม่ยางใหม่นะครับแล้วให้ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับ จะทำเป็นสีนะครับแดงหรือจะเป็นสีน้ำเงินหรือจะเป็นสีบานเย็นสีชมพูนะฮะได้หมดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เฮียวิทย์นะฮะกลับมาทำรถแนวซิ่งเรนโบว์นะครับแต่งสีสันให้เรียบร้อยใส่ล้อแม็กมาอย่างใหม่ให้นะรับแคปล่าให้นะครับแล้วรถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมทุกคันให้ดาวเพียงเก้าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนพร้อมขับฟรีอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับเฮียสุวิทย์ดูแลค่างวดได้นะครับแล้วก็รถรีโว่นะฮะสีชมพูอย่างนี้แต่งแบบนี้ แนวนี้มีที่นี่ที่เดียวแล้วจะเป็นเขียวเหนียวซับไฮเลนเดอร์วีโก้แชมป์มีทุกรุ่นทุกแบบครับ คิดถึงรถแนวเรนโบว์รถกระบะแนวซิ่งนะครับแต่งเสร็จให้เรียบร้อยใช้เอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนทีไปบ้านอย่างเดียวนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศสัญญาถึงที่ส่งถึงบ้านนะครับเพราะที่นี่คือเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกดีโปรมหาจันทร์นะครับใช้เงินดาวเพียงเก้าบาทขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็สิ่งสำคัญครับการันตีรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับคิดถึงรถแนวเรนโบว์แนวซิ่งต้องที่นี่ที่เดียวคือเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี